สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันฮะว่าตัว TPO เนี่ยมันติดตั้งยังไง ถ้ามาเป็นม้วนใหญ่ 1 เมตร เราจะสาธิตให้ดู แต่วันนี้เราจะย่อส่วนลงมานะครับ ให้มันไม่ได้ 1 เมตรเป๊ะๆแต่ว่าก็จะเป็น 2 ม้วน แล้วเวลา แปะแบบทับซ้อน วิธีการติดตั้งที่ถูกต้องเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เราวัสดุที่เราจะมาติดตั้งนะครับจะเป็นตัวพลาสติก นะครับผมเป็นพื้นเรียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เวลาติดตั้งนะฮะม้วนมันก็จะมาออกลักษณะประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราติดตั้งลงไป นะฮะ ให้เราลอกนะครับแผ่นฟิล์ม ที่อยู่ด้านล่างออกก่อนนะครับ ลอกออกไปสักนิดนึงก่อนนะครับในม้วน ให้มันเห็นผิว นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูกัน ลอกออกแบบนี้นะครับนิดนึงแล้วเราก็แปะลงไป ในพื้นผิววัสดุที่เราอยากจะแปะเลยนะครับ
ก็ก่อนติดตั้งนะครับควรทำความสะอาดพื้นผิววัสดุทุกครั้งนะครับก่อนจะติดตั้งให้มีความสะอาดมากที่สุดนะฮะก็ในช่วงการติดตั้งนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะครับว่าเราต้องดึงนะฮะตัวฟิล์มด้านล่างออกก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ step ไปเรื่อยๆในการกดรีดนะฮะโดยใช้เครื่องมือเป็นลูกกลิ้งนะครับในการรีดหรือใครไม่มีวัสดุลูกกลิ้งก็สามารถใช้มือเปล่าๆก็ได้นะครับแนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับหรือว่าใช้ผ้าสะอาดนะครับในการกดรีดมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็แนะนำนะฮะควรใช้คนงานในการติดตั้งนะครับไม่น้อยกว่า3คนนะครับเพื่อที่จะติดตั้งได้ง่ายมากขึ้นและก็สะดวกต่อตัวเราเองมากขึ้นนะครับถ้าคนเดียวสามารถทำได้ไหมทำได้ครับแต่ว่ามันจะไม่สะดวกในการติดตั้งนะฮะพื้นที่ลาดเอียงนะครับผมไม่แนะนำให้ติดแบบนี้แต่ถ้าเป็นพื้นที่ราบนะครับโดยทั่วไปแล้วสามารถแปะทับซ้อนอย่างนี้ได้นะครับผม ในส่วนตรงนี้เราสามารถเว้นระยะทับซ้อนได้นะครับประมาณ 10-15 เซนติเมตรนะครับแต่ในคลิปนี้ขอแนะนำเป็น 10 เซนติเมตรสำหรับพื้นที่ราบนะครับ ในส่วนของมุมที่เป็นระยะทับซ้อนนะครับใช้นิ้วกดรีดให้มันเข้าตามมุมนะครับเพื่อที่ให้เกิดความแนบแน่นของผิวยางบิวทิลนะครับในระยะทับซ้อนนะครับผมกดไปเรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าเราจะมั่นใจว่ามันแน่นแล้วนะครับก็แล้วก็เหมือนเดิมครับเราก็ดึงตัวแผ่นฟิล์มออกเรื่อยๆแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งทับไปเรื่อยๆได้ครับ เหมือนกับแผ่นแรกเลยแล้วก็ค่อยๆกดในตัวระยะทับซ้อนไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิดความแนบแน่นนะครับ พอมาในส่วนตรงนี้นะฮะเราก็สามารถแก้ไขงานได้ด้วยอย่างที่ผมได้ดึงออกไปนะครับถ้าสมมติไม่ตรงมันเบี้ยวเราสามารถดึงตัวยางบิวทิลขึ้นมาเพื่อที่จะติดทับลงไปใหม่ได้เหมือนกันนะครับ
และตัวที่มันเป็น ตัวยาง ถ้าสมมติว่ามันมีรอยคราบยางตัวบิวทิลเราก็สามารถล้างออกได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้น้ำยามาขัด น้ำยาเช็ดพื้นธรรมดาทั่วไปนะขัดได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาทดสอบการทำความสะอาดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ